สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong เมื่อสองสามวันนี้ผมได้รับโทรศัพท์ได้รับข้อความจากเพื่อนคนไทยในแคนาดา ไม่รู้กี่สิบสาย เกี่ยวกับข่าวที่ออกไปในเมืองไทยว่าการกระทำของตำรวจแคนาดา ต่อผู้ชุมนุมประท้วงนั้นมันช่างโหดร้ายป่าเถื่อนเหลือเกิน และโดยเฉพาะการเผยแพร่ของผู้ที่มีนามปากกาว่าหลวงปู่พุทธอิสระ ผมไม่รู้จักคนคนนี้เป็นการส่วนตัว เป็นแค่นามปากกา ไม่ใช่ภิกษุ แม้นว่าเคยบวชมาแล้วสามรอบ เป็นชายสามโหวต มีความผิดร้ายแรงที่กระทำต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ศาลอาญาตัดสินจำคุกในข้อหาปลอมแปลงพระปรมาภิไธย สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ไม่ได้มีอคติ หรือเอาอคติใดๆ แม้แต่การเมืองใดๆมาเป็นที่ตั้ง ผมไม่สนใจเรื่องฝักฝ่ายทางการเมือง วิธีสลายการชุมนุมของแคนาดานั้นเป็นไปอย่างนิ่มนวล เรียกว่าถ้าฝรั่งเศสเห็นเนี่ยจะต้องบอกโอ้โหทำไมตำรวจแคนาดาละมุนละม่อมขนาดนี้ โล่ก็ไม่ถือ กระบองเหล็กก็ไม่มี มีแต่กระบองไม้ มันเป็นไปได้ยังไงประเทศนี้ปราบการชุมนุมด้วยกระบองไม้ มีด้วยเหรอ และนี่คือโพสต์ที่ผมคัดมาจากไทยโพสต์ เขาจั่วหัวว่าโลกประชาธิปไตยเบี้ยวเบี้ยว พุทธอิสระอึ้ง ตำรวจแคนาดาใช้กำลังสลายม็อบ ถ้าเกิดในไทยพวกสามกีบโวยแล้ว และนี่คือข้อความต้นฉบับที่ผมแคปไว้ ถ้าคุณมีเวลาคุณก็อ่านเพิ่มเติมได้มาดูความจริงที่มันมีหลักฐานดีกว่า นี่คือตำรวจที่กำลังเข้าสลายม็อบ คุณดูสิ โล่ไม่มี มีแต่กระบองไม้ และขอย้ำว่ากระบองไม้ เดี๋ยวผมจะให้คุณดูคลิปนะว่าการสลายการชุมนุมเนี่ย ผมใช้เวลาดูต้องสองวันนะกว่าจะสลายได้และตำรวจเนี่ยลุกเข้าไปทีละคืบ ทีละคืบ ทีละคืบนะทีละก้าวเท่านั้นเอง แล้วใช้เวลานานมาก แม้แต่คนแคนาดายังบ่นเลยว่าทำไมมันถึงช้าอะไรขนาดนี้ อย่างไรก็ตามกลุ่มชุมนุมผู้ประท้วงเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอาวุธร้ายแรง หลายส่วนเขาก็ถอย ผมอยากให้คุณดูความใกล้ชิดระหว่างตำรวจกับผู้ชุมนุมประท้วงว่าเขาอยู่ติดกันขนาดไหน เขาไม่ได้อยู่ห่างกัน ร้อยเมตรและยิงกระสุน แก๊สน้ำตาหรือฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าหาผู้ชุมนุม เขาอยู่ติดกับผู้ชุมนุมเลย เรียกว่าถ้าผู้ชุมนุมจะชกตำรวจเนี่ยก็ชกได้เลย เขามีแต่ เสื้อเกราะ หมวกกันน็อกและกระบองไม้ เป็นเครื่องป้องกันตัว มีตำรวจที่สลายการชุมนุมที่ไหนในโลก ที่เป็นแบบนี้บ้าง ลองเอาภาพมาเปรียบเทียบกันสิ ผู้ชุมนุมเขาก็ไม่ได้ปาก้อนหิน ปาอะไรใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ สิ่งที่เขาทำได้ และทำได้มากที่สุดก็คือด่าตำรวจด่าแล้วด่าอีกด่าแล้วด่าอีก และการทุบตีของตำรวจนั้นถ้าเกิดคุณมีคลิปก็เอามาโชว์ให้ดูสิ ว่ามีไหมตำรวจทุบตีผู้ชุมนุมประท้วง เขาทุบตีก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งทำร้ายร่างกายก็คือมีการชกต่อยกันผู้ชุมนุมประท้วงก็ไม่ได้มีอาวุธไม่มีแม้แต่การใช้ก้อนหินขว้างปา และนี่คือแคนาดา แต่ว่าการชุมนุม ทุกครั้งแหละมันจะต้องมีกลุ่มที่หัวรุนแรงมากหัวรุนแรงน้อย ปะปนกันอยู่ เป็นสิ่งที่ไว้ใจไม่ได้
Meanwhile, police had to be brought in from across the border to help in the clearance of the operation. As many as about hundred and seventy people have been arrested over the weekend. And multiple investigations have also been launched to probe unlawful weapon seizures as well.
The yellow woman getting arrested in the white suit. Yep. Yeah. Gotta figure out a way back in. Hmm? Oh, yeah. The yellow woman getting arrested in the white suit. Yep.
Yeah. Gotta figure out a way back in. Hmm? Oh yeah. Yeah, we can go down there.
Way clear? Thank you. Go. Go. Now. Move!
On you today now. That's enough now. That is enough now. Shame on you today. Shame on you today.
You guys are doing tyranny.
Bunch of
Des gens armés jusqu'aux dents. These guys are ready to kill.
Side of it. You had a choice this morning.
Watch out, watch out! Watch out. Watch out.
Back!
Moi, j'ai goûté le pepper spray après tantôt. Toi, tu l'as tu C'est revenu une autre fois.
Ah, c'est, ça venait de
Ouais. Ben oui.
Yeah, yeah, yeah.
Je peux pas te dire.
We stand on guard for freedom! God keep our land
You serve in China now,
glorious and free.
China.
Listen. We stand on guard for thee. Oh, Canada! We stand on guard for thee.
It's democracy, communism here.
It's only a job. No, it's them for country. You don't have faith, guys. You don't have faith in God, in humanity, in people. You pretend to serve a meal.
สิ่งที่คุณเห็นก็คือการประท้วงโดยใช้รถบรรทุกขนาดใหญ่ เรียกว่า Big Rig ปิดขวางเส้นทางจราจรในเมืองหลวงก็คือออตตาวาเป็นเวลาประมาณครึ่งเดือน แล้วก็มีบางส่วนปิดขวางเส้นทางลำเลียงสินค้า เข้าออกด่านระหว่างแคนาดากับ ยู เอส ทำให้สินค้าไม่เข้าออกตามที่กำหนด แต่ประเด็นก็คือหลังจากที่ประท้วงในเมืองหลวงเป็นเวลาร่วมครึ่งเดือนเนี่ย มันมีการใช้แตร มีการบีบแตรเสียงดังทำให้ชาวบ้านเขารำคาญ และเกิด counter protest ก็คือผู้ประท้วงที่ประท้วงผู้ประท้วงอีกทีหนึ่ง นะ ไปประท้วงไอ้คนที่มาประท้วงน่ะ แล้วก็ประท้วงตำรวจว่าทำไมไม่จัดการกับไอ้พวกนี้ เพราะมันสร้างความเดือดร้อนให้เขา มีเสียงแตรดังในยามค่ำคืน เขานอนไม่หลับ เรียกร้องให้คนที่มาประท้วงเนี่ย ซึ่งมาจากที่อื่นขับรถทรัคขนาดใหญ่เข้ามา ให้เคารพสิทธิ์คนที่อยู่ในเมืองออตตาวาด้วย แล้วคุณจะสังเกตเห็นในคลิปวิดีโอว่าตำรวจทั้งหมดเขาไม่มีโล่เลย เขามีแต่กระบองอย่างเดียว และกระบองไม้ด้วยนะ จะมีพวกนายหมวดหรือว่าบางคนเท่านั้นที่ได้รับหน้าที่ถืออาวุธสงครามจริง และมันจำเป็น เพราะว่าคุณไม่รู้หรอกผู้ที่มาประท้วงบางคนอาจจะมีอาวุธ เขาก็ต้องเตรียมเอาไว้ แต่ไม่ใช่ว่าตำรวจทุกคนที่เข้าไปสลายเนี่ยจะมีอาวุธ มันอาจจะมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เขาเตรียมเอาไว้ และสีเสื้อของเขาเนี่ยแตกต่างชัดเจน วิธีการจัดการกับผู้ชุมนุมประท้วงก็คือเขาก็ใช้กำลังตำรวจ ดันไปเรื่อยๆ ดันไปเรื่อยๆ ทีละคืบ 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 แล้วเขาก็ย้ายรถออกไปทีละคัน ทีละคัน ทีละคัน จนกระทั่งหมดพื้นที่สำหรับการชุมนุม ถนนโล่ง สำหรับกลุ่มที่ดื้อแพ่ง ท้ายที่สุดเขาก็ใช้แก๊สน้ำตา และปฐมพยาบาลให้ด้วย และนี่คือวิธีการจัดการกับการชุมนุมผู้ประท้วงที่ละมุนละม่อมที่สุดในโลก ผมถามหน่อยเหอะ มีประเทศไหนที่ละมุนละม่อมไปกว่าแคนาดาบ้าง
Stood here and shook our hands and high-fived us just a couple weeks ago. You guys used to enjoy coming down here. And now they're making you choose. They're making you choose to do something you don't want to, and I understand you have to do it. You have to do it to keep your families good, to keep a house over, a roof over your head, and that's tough. That's really tough. They shouldn't ask you to do those things. I believe each and every one of you became a cop to do good things. I'm sorry they asked you to do this.
This right here is not in the name of law and order at all.
There's people here that are angry at you. And they shouldn't yell at you guys. It's not you guys making those decisions, but you have to hear it and you have to do it. I know that's not right. That's not what you guys signed up for. You guys are the moral compass. You guys are the people that have reason and make good judgments every day. And this isn't your call, I know. That's tough. That's, that's really hard. That's really, really hard.
True story, my twelve-year-old wants to be a police officer. I sat with him yesterday to watch the highlights of
แคนาดาเป็นประเทศที่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเหมือนประเทศไทย กษัตริย์ก็คือควีนอลิซาเบธแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทน โดยการเสนอของนายกรัฐมนตรี ในทางปฏิบัติผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการตราพระราชบัญญัติหรือกฎหมายต่างๆ ก็คือคนที่สำเร็จราชการแทน เอาละครับ คลิปนี้ก็สั้นๆ เพื่อที่จะบอกว่าการเสพข่าวในเมืองไทยนั้นคุณต้องวิเคราะห์ให้ดี อย่ามั่ว อย่าจับแพะชนแกะ โดยเฉพาะสำนักข่าวหลายแห่งที่ชอบจับแพะชนแกะ และมีเป้าหมายทางการเมือง ข่าวทุกอย่างจะต้องเอามาใช้เป็นประโยชน์ทางการเมือง เข้าข้างตัวเองตลอดเวลานะสำนักข่าวพวกนี้ คุณอย่าไปฟังอย่าไปให้ค่า ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ
Gonna stand for this? Guys, just turn around and say, please, it's enough.
Why?
You're really gonna do this?
Why are you okay like that?
You're gonna do this to me live to my kids?
Why is that okay with you?
They're lining up behind you. You're really gonna do this, guys. You're really gonna let this happen. You're gonna let them gas us. Live. You're gonna let them gas us. Live. Look at this, guys. These officers
Please have a conscience.
gas us.
Please have a conscience.
Look at this. Look at this. Guys, officers, back there, you're supposed to protect us. You're supposed to protect us. They're supposed to protect us. I never thought I would have needed a gas mask. I brought one for a joke. There's the Supreme Commander, eleven six six five. Imagine that. People, people, share this, share this. You can't leave. What, really? You can't leave. You know, internationally, you guys are famous if they gas you. I'm not leaving. I'm nobody. I'm nobody. I'm just somebody that doesn't want his kids to be vaccinated. You guys stand there, you make fucking history.
Please protect me from that needle.
If they gas you, the world will stand behind you.
Protect me from being raped by that needle.
The world will stand behind you.
Look at what's at your feet.
You don't stop. You don't stop with this.
Look at what's at your feet. What you're standing on.
You don't let these guys scare you.
The Canadian Bill of Rights.
They're gonna gas us. They lined up. They got their masks. They got their belly clubs. They're gonna gas us. We have, we have one mainstream media ready to stand with us. We have one ready to stand with us. I think he's gonna be live. Thank you. Thank you. Who are you with? I don't even know who you're with. Really? Global News, front line with us right now. Global News.
Is frontline with us right now. All right? Global News is live with us right now. They're standing with us right in front of these guys that got their gas masks on.
You guys literally look like the Gestapo right now with your masks on.
Global News. All right? Look, they have me on camera.
Come here all decked out for a bunch of
Okay? So now I'm gonna be, uh, you know,
Drinking coffee, drinking coffee and smoking cigarettes.
see that camera there held by the police?
Look at this fucking jersey. We're just here to play some hockey, guys.
Ah, right there. Lots
What team are you guys on?
Yeah.
Front line,
What team are you guys on?
trying to get to the parliament.
Team Canada.
The police backed up. They decided not to uh, protect us.
Home. You guys have kids at home. This is what I'm fighting for. This is my nephew. I'm fighting harder as an uncle than you guys are fighting as fathers. You guys need to be on the right side of history and think of your children, man. You guys seriously need to think of your children. I'm an uncle and I'm fighting harder than a father. Your badge is on the desk when you guys retire, and it's passed to the next cop that steps in line.
I'm gonna hold to talk to a couple of these guys.
These people will stand with you for life. It takes one of you guys to come to this side. That's it. It takes one of you guys to cross that line. We're fighting for children, man. The children.
Yeah, media there.
They don't even give a fuck.
Okay, so this is live. Okay. Stand on guard for thee. Okay, I'm gonna stand with the media. They're intimidating us. You guys really thought you would have done this two months ago? What changed? What changed in your head? This is guaranteed you know you wouldn't have done this. How did they change you? What changed in your head? Just think. Just think, guys. Just think, guys. What changed in your head to put you up to this? What changed? What changed? Just think. You know no one's gonna do anything. You just have to walk and think. What changed? What changed? Why are you doing this? Watch the snowbank. Watch the snowbanks. Watch the snowbanks. Got uh, Global News beside us here.
Tough guy back here with not a matter
Snowbanks, watch out. They got gas masks next.
Watch out, guy. Don't fall.
He's really eager. He's ahead of the pack.
Well, for you too, bro.
Name one three five three three. He's almost his friend.
So, whoever holding the line, Let's see on this side, ten feet away.
This isn't Canadian, guys.
You guys became police officers for good reasons.
This isn't the Canadian way.
Help our community. You guys really do help our community every day, and we thank you for it. You didn't sign up for this, and now they're asking you to do it. I'm sorry. They shouldn't make you choose that. You guys take care of my wife and my children and yours. You protect our community every day from criminals. You guys stand tall and strong. We thank you for that. You guys really do a good job. I think each and every one of you became cops for good reason.
Not anymore till you get
Good reason.
the next booster shot. And I have to ask you, will you then be on our side? Because we've been fighting for you, sir.
You take your badges off, that you agree that it's not good. I'm sorry that they make you do this. I'm sorry they ask you to do this. You guys are good people.
Take a battle breath and keep it peaceful.
Everybody head over. Snowbanks, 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 snowbanks. Snowbanks.
Careful, careful, brother.
Keep it peaceful.
Can't flip this.
All I was doing was praying. That's it.
Local news is still radio.
They took it and stomped all over my prayer mat.
You saw everything. You've been here with me from the beginning. You got the same threats I did,
No, why can't you give me my prayer mat then?
that we did.
You stomped all over my prayer mat. Why can't you give me it back?
You guys stop pushing for a bit. So, uh,
Some say it's being done under the emergency. However, that's still currently being debated.
And from experience, last time we've seen something like this, a group of people being huddled in this manner, this is the last time I saw it anyway, was during the G twenty in Toronto, when they to be able to strip away the basic civil liberties of Canadians. And this time around, it seems very similar, only it's emergency.
Yeah, and all these
I'll remind you that ten years after the G twenty happened, there was a sixteen point five million dollars civil lawsuit that was won. Every single one of those people who were unjustifiably kettled and arrested won a big settlement, and justice was eventually served. So what's happening here today is probably the worst thing we've seen at the G twenty. So I think this is going to be a huge cause for civil lawsuits coming out of this one as well. Again, the police have been replaced with the riot police who have the gas masks deployed. The loudspeaker has been telling people if they don't vacate the area, they will be arrested. And this guy's ready to rock. I'm gonna take a quick picture of that. Yesterday.
Huh? Oh, okay.